ต้องกินตรงเปลือกนะ เดี๋ยว ใจเย็นเย็น
มันมีหอยของมันเนี่ย
เออนั่นเลยเออนั่นแหละ 1 2 3 นี่ เออได้กินแล้วเว้ยเฮ้ย ด้วยความยากลำบากนะ มันต้องลงเลยกัน จริงๆนั่งแกะก็ได้นะ มีด้วยนะ เออ โอ้สวยมาก
ไอ้นั่นมาจากฮ่องกง จิกมา ซื้อหมด
ตามภาษาชาวบ้านนะ
ขายทางออนไลน์ จิกมา เศรษฐีระดับโลก มันกล้าทุเรียนกล้าผลไม้เมืองไทย
นี่
หมดละ
เสร็จแล้ว อร่อยไหมล้ำก็ ล้ำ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 กินทุเรียนกันอร่อยมากเลย หวาน เม็ดเล็ก หวานฉ่ำ คนที่ไม่กินทุเรียนนะมันจะมีกลิ่น แต่ถ้าเรากินไปแล้ว มันจะรู้สึกว่ามันไม่เหม็นเลย แต่ก่อนปุ้ยก็ไม่กินมันมีกลิ่นเหม็นอะพอได้ลองกิน มันไม่เหม็นเลยอะแต่ต้องกินนะมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลย <laughs> บอก อร่อยมากเลย สุดยอดมากๆ King of Fruit นะ สุดยอด อร่อยมาก ฟิน เต็มถ้วยอ่ะเหลือแค่นี้ แต่ไม่กินบ่อยนะ นานๆกินทีอ่ะ หวานเกิน ที่เห็นคนจีนกินอ่ะ มันเอา เม็ดทิ้งนะ บอกเม็ดกินไม่ได้ ต้องกินตรงเปลือกนะ จริงเหรอบ้าหรือเปล่า ทุย
ไทย
ไปก่อนนะทุกคน บายบาย บายบาย